เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมัน มันเจอตัวเราแล้ว มีคนบุก ขอกำลังเสริม ยาย มีคนบุกแล้ว ชิบเป่งแล้ว เอ้ย เฮ้ ตายแน่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่นะ มาไม่ทันว่ะ เอ้ย นี่แหละ โอ้ย เออ อ่ะอ่ะ เอ้ย อ่ะเราตายแล้ว เฮ้ย ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ กองทัพเราไม่มีเหลือแล้ว เอ้ย เอาละ ได้เวลา ฆ่าไอ้พวกหัวหน้า balles แล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย โอ้ my god โอ้ my goodness นี่มันเชียร์อะไรเนี่ย วู้ฮู้ในที่สุดก็ได้กลับบ้านสักที โอ้อยู่ในค่ายกักกัน balles มาตั้งนาน เย้